มันแพงไปติ แต่จุข่อยเคยเฮ็ดมา 6 คูณ 9 ยังมีแต่ 10 ปลายล้าน สูงสุดคงแต่ 20 ล้านนะ
บ่ได้แล้ว
โอ้ บ่ได้เนาะ บ่ຫຼຸດก็บ่ได้ ได้แต่ส่ำนั้นแม่นบ่
ครับ
โอ้
ก็สิได้ประมาณ
เป็นลม
<laughs> โอ้ย ว่าแล้วเป็นลม
เป็นลมมาเลย
ดีแล้วเป็นลมมันสิได้เย็น
หมอนั่นคืออยู่นอกอันนั้น
ใช่
นี่
อยู่ เราอยากอยู่พุ่นแล้วว่ะ เป็นจังได๋ลุงบ่ง่วงติบัดนี้
บ่
เออ โอเคจ้ะพี่น้องเอ้ย เบิ่ง
บอกอยู่
ให้พักผ่อนก่อนจักหน่อยว่ะ โอ้ ป้าก็สิเป็นลมเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ อีกจักหน่อยสิฮอดปากซันพี่น้องเอ้ยเนาะ ตอนนี้ก็ทางเฮาพา <laughs> ป้าก็ทายาหม่องยาดมอยู่ เดี๋ยวสาวบุญสิขึ้นรถก่อน
เมื่อย
เมื่อย เอา อดเอาอีก 2 ชั่วโมงฮอด เอาพี่น้องเอ้ย
มีอยู่ มีอยู่
ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย จนสิเป็นลมเป็นได้ป้าเอ้ย จับแม่แน่นางเอ้ย ไหวอยู่บ่พวกนี้ เลย อ่ะ พี่น้อง สบายดี สบายดีพี่น้อง FC เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ บ่ว่า FC ทั้งฝั่งลาว ฝั่งไทย และต่างประเทศนำเด้อเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวบุญมาบ้านเฮาคือเก่าพี่น้องเอ้ย มาพ้อกับสาวบุญมื้อนี้เนาะ กำลังสิขึ้นเวียง บ่ทันได้ฮอดดอกพี่น้องเอ้ย เลยปากกระดิ่งมาแล้วสิเข้าปากซัน อีกประมาณ 2 ชั่วโมงพี่น้อง จั่งสิถึงเวียงจันทน์เนาะ มาฮอดจอดเถิงพอดี ทางลุงขับรถเพิ่นอยากนอน ก็เลยจอดพักรถ สาวบุญก็เลยถือโอกาสนี้ลงมาอัดคลิปเนาะ มื้อนี้ก็บ่ได้ไปทางบ้านน้องอาเบยพี่น้อง ทาง FC เฮาก็คือสิติดตามรอคอยอยากฮู้ค่าสร้างบ้านน้องอาเบยแหละ มื้อวานนี้สาวบุญก็ถามเพิ่นเนาะว่าเท่าใดค่าสร้าง เพิ่นก็ไปเคลียร์ไปคุยกันกับหมู่ก่อน เฮาบ่ได้เฮ็ดผู้เดียวว่าซั่น เดี๋ยวมื้ออื่นสิให้คำตอบเด้อว่าซั่นเนาะ พี่น้องเอ้ย ค่าสร้างเฮือนหลังนั้นมันก็บ่ได้ใหญ่ดอก มีแต่ 5 คูณ 8 แล้วเฮาก็แอ้มเอามีแต่สองห้องนอน แล้วก็เหลือหั้นกับข้างละเมตร จ่งไว้เป็นระเบียง ห้องนอนน่ะมีแต่แอ้มมีแต่สองห้อง ห้องละ 4 เมตร แล้วก็ทั้งลุ่มก่อห้องน้ำห้องเดียว ส่ำที่เห็นในรูปที่สาวบุญได้เอาขึ้นนั่นแหละ พอดีเนาะสาวบุญก็บ่ได้ไปพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปคุยกับทางช่างเพิ่นทางนั้นสาวบุญก็เลยโทรคุยเอาก็อยากรู้ค่าช่างเนาะเพื่อว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพื่อว่า FC เฮาอยากรู้เด้สาวบุญเอ้ยมื้อใดสิลงมาไปสาวบุญ เดี๋ยวสาวบุญสิให้ทาง พี่น้องเฮาได้รู้ได้ฟังนำกันเนาะ เดี๋ยวสาวบุญสิโทรใส่เพิ่นว่า ค่าช่างเพิ่นนี่ เท่าใดมาฟังนำกันพี่น้องว่า ช่างนี่ลุ้นไปนำกันว่ามันสิเท่าใดเนาะค่าช่างนี่ เดี๋ยวสาวบุญฟังกันเด้อฟังเด้อเดี๋ยวสาวบุญสิโทร
ว่าจังไดเนาะ
ซุมเจ้าคุยกันเป็นแนวใดซะ
ก็ส่ำนั้นแหละหมู่ว่า
ป้า 55 ล้าน
ฮะ
มันแพงไปติแต่จุข่อยเคยเฮ็ดมา6คูณ9ยังมีแต่10ปลายล้านสูงสุดคงแต่20ล้านนะ
บ่ได้แล้ว
โอ้บ่ได้เนาะบ่หลุดก็บ่ได้ได้แต่ส่ำนั้นแม่นบ่
ครับ
โอ
ก็สิได้ประมาณ50ได้อยู่
้ โอ้ป้าค่าสร้างเรือนน้องอาเบยพี่น้องเอ้ย50ล้านมาหลุดได้ อาๆๆ ถือว่าสุดกับ50ล้านเนาะ
เจ้า
โอ้โอ้ๆหลุดหรือว่าหว่าง20ก็บ่ได้ติ
บ่ได้แล้วส่ำนั้น
โอ้เออๆๆ
เขาเฮ็ดมาก็ เขาว่าส่ำนั้น
อืมๆๆๆโดยๆ
ไม้นั้น
ได้
คันใหญ่แฮ่งแพงแล้วเขาว่าคันเรือนใหญ่
โอ้ อืมๆๆเอาจั่งซี้เนาะอันข้อยยังบ่ทันได้ตกลงเฮ็ดเด้อ เพราะว่าค่าสร้างมันหนักหั้นนะเดี๋ยวข้อยให้เพิ่นฟังก่อน
เจ้าเจ้า
เพราะว่าที่ข้อยเคยจ้างมามันก็เรือน6คูณ9แถวทางเซโปนพู้นนี่มันก็มีแต่10ปลายล้าน15ล้าน20ล้านสูงสุดหั้นน่ะ
เจ้า
ข้อยเฮ็ดเรือนดิน12เมตรคูณ6เมตรก็บ่ได้ฮอด55ล้านนะ
จังว่าแหล้วทางนั้นทางนี้เนาะ
<laughs> โดยเนาะมันบ่คือกันเนาะสร้างบ่คือกันเนาะ
ก็บ่ติดอกแต่ว่าจั่งซี้แต่ว่ามีผู้สิเฮ็ดก็หาช่างใหม่ก็ได้แต่ว่าสนใจเรื่องไม้อยากซื้อไม้โทรบอกข้อยเด้อ
โดย โอ้
มีไม้ขายอยู่
ไม้นี่เป็นไม้ใหม่หรือไม้เก่า
ไม้ปีนี้หั้นนะ
โอ้ข้อยย้านว่าผ่าเอาไม้น่ะข้อยบ่อยากได้มันเปียกข้อยอยากได้ไม้แบบมันเก่า อืม
โอ้ยมันหายากแหล้ว
เออ โอเຄ ซะ
ไม้ งามนะ
ດຽວຂ້ອຍເລື່ອງຄ່າສ້າງນີ້ຫຼຸດໄດ້ແຕ່50 ລ້ານເນາະ.
ເຈົ້າ
ໂດຍ ຂອບໃຈເດີຊັ້ນເດີ ດຽວຂ້ອຍທາງຜູ້ໃຫຍ່ເພິ່ນໄດ້ຮັບຮູ້ນຳຫັ້ນນະ ບໍ່ທັນບໍ່ໄດ້ຕົກລົງເຮັດເດີ ມັນແພງໂພດ ມັນ
ເຈົ້າ ເຈົ້າ
ໂດຍ ຂອບໃຈເດີ ເຈົ້າ ເຈົ້າ ສະບາຍດີ ໂດຍ. ໂອ້ໂທ້ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄ່າສ້າງສຸດໂຫດ ເພິ່ນເວົ້າ55 ລ້ານ ຫຼຸດໄດ້ແຕ່50 ລ້ານ ເຮືອນນ້ອຍໆນະພີ່ນ້ອງ. ສາວບຸນກະແພງໂພດ ບໍ່ກ້າເຮັດພີ່ນ້ອງເອີຍ ມັນແພງໂພດເນາະ. ທີ່ເຮົາເຮັດມານີ້ກະ ເຮືອນດິນຫຼັງໃຫຍ່ກວ່າຫັ້ນກະລວມແລ້ວກະຍັງບໍ່ຮອດ55 ລ້ານພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ອັນນີ້ກະສາວບຸນບໍ່ໄດ້ຮັບປາກຊ່າງເດີວ່າເຮົາຊິເອົາຄ່າຊ່າງ ເຮົາຊິຮັບງານນີ້ ຖືວ່າຍົກເລີກເນາະ. ຊ່າງທີມນີ້ມັນແບບວ່າມັນແພງໂພດນະພີ່ນ້ອງເອີຍ ລວມແລ້ວກໍ50 ລ້ານ ເພິ່ນຫຼຸດໃຫ້ 50 ລ້ານນີ້ບໍ່ແມ່ນໜ້ອຍເດ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຕົກຢູ່ 80,000 ບາດເນາະ ຕົກຢູ່ 80,000 ບາດ 50 ລ້ານ ຕາມທີ່ສາວບຸນໄລ່ເບິ່ງ ຕົກຢູ່ 80,000 ບາດ ໄລ່ເປັນເງິນບາດ ເງິນກີບນີ້50 ລ້ານ ຄັນເປັນເງິນກີບ ຄັນເງິນບາດນີ້ໄລ່ເລີຍ 80,000 ບາດ ຖືວ່າໜັກສຸດໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄ່າສ້າງເຮືອນນ້ອງອາເບີຍ. ແມ່ນວ່າຍົກເລີກເນາະ ດຽວຫຼັງຈາກສາວບຸນກັບລົງໄປແຕ່ວຽງ ສາວບຸນຈັ່ງຊິໄປຫາຊ່າງໃໝ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແລ້ວຊິໄປຖາມໃໝ່ ຊິໄປເຮັດຕາມທີລະຂັ້ນຕອນລອງເບິ່ງ ບັດນີ້ຊິໄປຖາມເພິ່ນ. ອັນນີ້ມັນກະຖືວ່າໜັກພໍສົມຄວນພີ່ນ້ອງເອີຍ 50 ລ້ານເນາະ ມັນບໍ່ແມ່ນວ່າຫາໄດ້ງ່າຍໆເດ້ ເງິນ50 ລ້ານ ເພີ່ມອີກ15 ລ້ານກໍແມ່ນແສນບາດ ຫຼືວ່າເພີ່ມອີກ14 ລ້ານ ແມ່ນ500,000 ບາດແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ຖ້າເຮົາໄປຊື້ເອົາເງິນບາດນີ້ ຄືສາວບຸນເວົ້ານີ້ ແມ່ນເພີ່ມອີກ15 ລ້ານນີ້ແມ່ນແສນບາດເລີຍ. <laughs> ແພງໂພດເນາະ FC ເຮົາກໍຊິ ຄືຊິລໍຄອຍແຫຼະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ແມ່ນຍົກເລີກໄປເດີເນາະ ເລື່ອງເຮືອນນ້ອງອາເບີຍ ເພາະວ່າຄ່າສ້າງແພງ. ດຽວສາວບຸນກັບໄປແຕ່ວຽງຈັນ ກັບໄປແຕ່ທຸລະ ແລ້ວສາວບຸນຊິໄປຫາຊ່າງໃໝ່ ແລ້ວຊິໄປຄຸຍໃໝ່. ຕອນນີ້ສາວບຸນຂໍໂຈະກ່ອນ ຂໍຍຸຕິໄວ້ກ່ອນເນາະ ເລື່ອງເຮືອນນ້ອງອາເບີຍ. ທາງຜູ້ໃຫຍ່ທາງສາວບຸນກະ ມັນແພງແບບນີ້ເພິ່ນກະຄືຊິຮັບບໍ່ໄຫວຕິພີ່ນ້ອງເອີຍ ເຮືອນມັນແພງຫຼາຍເນາະ. ຕອນນີ້ກະມາຮອດແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ໃກ້ຊິຮອດປາກຊັນແລ້ວເນາະ. ພຸ້ນ ດຽວຊິໄປຖາມທາງລຸງທາງປ້າເພິ່ນກ່ອນ ເປັນຈັ່ງໃດ ໂອເຄຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ? ໂຕຜູ້ຕົ້ນໝາກມ່ວງລາວ ເປັນຈັ່ງໃດເດ້ ໂອເຄຢູ່ບໍ່ເດ້ ທາງແມ່ປ້າເຮົາ. ໂອ້ เห็นได้ลุง โอเคอยู่บ่
นั่งอยู่ท้องนี่แหล้วบ่ได้แดดแหละ
เฮ้ยสินั่งอยู่พี่ว่าวันนี้ เอออีก2 ชั่วโมงเนาะ เห็นได้ป้าเมื่อยว่าป้าพุ่น <laughs> เราชินแหละเนาะ
บ่เมื่อยไปดอกบ่เจ็บบ่เป็น
ใครในอยู่
เออ
เออเอา
อารมณ์ผ่านมาเป็นเย็นอยู่
อีก2 ชั่วโมงบาดนี้
ไอ้ดอก2 ชั่วโมงยัน3 โมงเนาะ
บ่2 ชั่วโมง พี่เป็นได้ป้าเฮาเป็นไง
เมื่อยเป็นลมเลย
เป็นลม
ลมเป็นลม
<laughs> โอ้ยว่าแล้วเป็นลม
นั่งตากแดดเราเป็นลมมาเลย
ดีแล้วเป็นลมมันสิได้เย็น
เอ้า มันนั่นคืออยู่นอกอันนั้น
ใช่
นี่
ท้องวะ
อยู่เราอยากอยู่พุ่นแล้วว่ะเป็นจังไดลุงบ่ง่วงติวันนี้
บ่
เออโอเคจ้ะพี่น้องเอ้ย
อันนั้นไปนั่ง
ว่าให้เรานอนก้นบอกอยู่
เบิ่ง ให้พักผ่อนก่อนจักหน่อยว่ะ
นั่ง
โอ้ป้าก็สิเป็นลมเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ
เข้ามาไหม
อีกจักหน่อยสิฮอดปากสั้นพี่น้องเอ้ยเนาะตอนนี้ก็ ทางเฮาพา <laughs> ป้าก็ทายาหมองยาดมอยู่เดี๋ยวสบุญสิขึ้นรถก่อน
เมื่อย
เมื่อยเอาอดเอาอีก2 ชั่วโมงฮอด เอาพี่น้องเอ้ยป่านนี้เจ้าวันนี้อีก2 ชั่วโมง อย่าลอยรับอีกได้ลุงเอ้ย
เจ้าไว้ปวดแต่เนี่ย
<laughs> ลุงลอยรับกินนี่โอ้
โอ้อย่าไปเห็นเลยรอยรับตายไหน
ยเนาะ <laughs> เห็นเขารับไปรับน้ำเฮา
อย่าไปเห็นเลย
เออเอาวันนี้บ่รับดอกพี่น้องเอ้ย เออ โอ้ใกล้แล้วอีกจังหน่อยก็ฮอดปากสั้นดอกพี่น้องบ่โดน
ไปฮอดนี่ก่อนบาบาทพ้นชั้นก่อน
แม่นบ่ว่าพ่อสันบ่เออ
บาทพ้นชั้นแล้วก็เลยปากชั้นบัด
กินนี่เฮามากินนี่ปากกระดิ่งเนาะ
ปากกระดิ่ง
แม่น้ำน่ะเนาะ
เออตายแล้ว
โอ้เอาอีกจังหน่อยฮอด
มันปากชั้นหมดนี่
ฮอดป้ายปากสั้นแล้วบัดนี้พี่น้องเอ้ยสิเข้าสู่ปากสั้นพี่น้องตอนนี้ก็มาฮอดเวียงแล้วโอ้ยรถติดพี่น้องเอ้ยจนค่ำจน5 โมง
อันว่ามีคน
สิไป กวดเลยพี่น้องเอ้ย
โรงหมอศรีสัตนาคอันนี้ไปเขา
ไปกวดเลย โอ้เพิ่นพามาโรงหมอศรีรัตนาค รัตนาครัตนาค
ศรีสัตนาค
โอ้นี่เด้พี่น้องเอ้ยเอาเข้ามาฮอดแล้ว โอ้เกือบเป็นลม
ไปใช้แต่เฮามานี่เนาะ
ออกบ้านก็แต่6:30
บ่นะไปญาติเขายังเลย
ฮอด 5 โมงแลง โพดโพของโมหมักแตงพี่น้องเอ
บ่อยากจอดน้ำเขานี่
้ยจนสิเป็นลมเป็นแล้ง
มีอยู่
ฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยจนสิเป็นลมเป็นได้ป้าเอ้ยจับแม่แน่นางเอ้ย ไหวอยู่บ่พวกนี้ จ้ะพี่น้องเอ้ยเมื่อยมารถติดก็สิแม่นง่ายเนาะโอ้ ฮอดเฮาก็ได้ จังใดก็พี่น้องเอ้ยจังว่ากันอีกเทื่อหนึ่งเนาะตอนนี้พักผ่อนแล้วจังสิเข้าไปกวดแล้วเป็น จังใดเพิ่นพาได้หรือบ่ได้สะบุญก็สิบอก ไปเนาะเมื่อยบ่เฮ้ย เจ็บหัวติ นี่ เมื่อยพี่น้องเอ้ย โอ้มาฮอดจอดถึงแล้วพี่น้องเอ้ยโรงหมอศรีรัตนะว่าซั่นเนาะ จั่งใดสำหรับคลิปนี้ได้สบุญขอจบก่อนพี่น้องมาฮอดจอดถึงแล้วเนาะอยู่โรงหมอ ศรีรัตนะ โอ้เพิ่นได้นัดหมอแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวทางเรา สิเข้าไปทางในก่อนแต่ว่าทางสบุญบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเนาะย้านเพิ่นบ่อนุญาตแต่สบุญขอจบคลิปก่อนพี่น้องเอ้ยสำบายดีเด้อ